สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะครับ ในประโยคที่จะมีคำว่าอย่าเป็นส่วนมากนะครับ ก็มาดูประโยคที่หนึ่งนะครับ Don't trust anyone easily. Don't trust anyone easily หมายความว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆครับ Don't trust trust ก็คืออย่าไปเชื่อ anyone ก็หมายถึงใครก็ได้นะครับ easily อย่างง่ายๆ หรือแบบง่ายๆ ความหมายก็ตรงตัวเลยนะครับ คือการที่เราจะไปไว้ใจใคร ก็ต้องให้คิดดูก่อนนะครับ ว่าจะดีหรือไม่ดีมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ก็เลยมีคำเตือนออกมาว่าอย่าเชื่อใครง่ายๆ ซึ่งอันนี้เราก็ไว้สอนลูกๆหลานๆ ก็สองครับ Don't go alone with him. Don't go alone with him ก็หมายความว่าอย่าไปกับเขาสองต่อสอง เขาในที่นี้ก็คือคนที่เราไม่คุ้นเคย หรือเขาที่เราอาจจะยังไม่ไว้ใจนะครับ คือจะไปไหนกับใครก็แล้วแต่ อย่าไปกันสองต่อสอง หมายความว่าไปกับคนคนนั้นน่ะ แต่ในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า don't go alone คำว่า alone ก็คือคนเดียว อย่าไปคนเดียวกับเขาคนนั้น <laughs> นะครับ ซึ่งภาษาไทยเราก็จะพูดว่าอย่าไปกับเขาสองต่อสอง ความหมายเหมือนกันนะครับ คราวนี้เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราก็ต้องพูดว่า don't go alone with him ข้อสามครับ Don't eat anything from the people you don't know. Don't eat anything from the people you don't know ก็คืออย่ากินหรืออย่าไปรับประทานอะไรจากคนที่เราไม่รู้จักแล้วเขาให้เรามาน่ะ เราก็อย่าไปรับนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นของที่เราชอบนะ โดยเฉพาะช็อกโกแลตหรือไอศครีมอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เราก็เป็นการเตือนลูกหลานอีกเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย เราก็ใช้ประโยคนี้เลย Don't eat anything from the people you don't know. The people ก็คือคนที่เราไม่รู้จักนะครับ คนบางทีเขามาทำความรู้จักเราหรือรู้จักชื่อเราอะไรทำนองนี้ แต่เราไม่รู้จักเขา ข้อสี่ครับ Don't accept things from strangers. Don't accept things from strangers. อย่ารับสิ่งของนะครับจากคนแปลกหน้า อ่า อันนี้ก็คล้ายๆกับประโยคที่สามนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่ใช่ของกิน อาจจะเป็นสิ่งของที่สามารถเอามาเล่น เช่นตุ๊กตาหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ ที่มันดูน่ารัก อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า เขาก็จะใช้คำว่า don't accept things things มี s ก็คือกล่าวโดยรวมนะครับ from strangers strangers ก็คือมี s เหมือนกัน หมายถึงคนแปลกหน้าทั่วๆไป ใครก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องบอกลูกหลาน ข้อ ห้า ครับ do not act คำนี้จะออกเสียงยากนิดนึง arbitrarily ก็ออกช้าๆไปก่อนนะครับ do not act arbitrarily คืออย่าทำอะไรโดยพละการนะครับ โดยพละการก็คือทำไปโดยที่ไม่ปรึกษาผู้ใหญ่หรือไม่ได้บอกผู้ใหญ่นะครับ อันนี้เราก็ต้องสอนลูกหลานอีก ก็คืออย่าไปทำอะไรเอง ถ้าเราพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสุ่มเสี่ยงก็อย่าไปทำให้มาบอกผู้ใหญ่นะครับ Don't act arbitrarily อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่เราก็ศึกษารู้ไว้นะครับ เพื่อไปเจอที่ไหนก็แล้วแต่จะได้เข้าใจ ก็มีศัพท์ใหม่ๆมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ข้อ หก ครับ Don't underestimate what adults warn you about. Don't underestimate what adults warn you about. หมายความว่าอย่าประมาทนะครับ under underestimate อย่าประมาทในสิ่งที่ผู้ใหญ่เตือนนะครับ เด็กๆสมัยนี้เวลาผู้ใหญ่เตือนแล้วมักจะไม่ค่อยฟังไม่สนใจนะครับ ก็เลยเอาประโยคนี้มานะครับ ให้เราได้ฝึกพูด อันนี้หมายถึงผู้ใหญ่จะได้เตือนเด็กๆนะครับ Don't underestimate what adults warn you about. การที่ผู้ใหญ่เตือนนั้น เขาก็เป็นห่วง แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดสิ่งไม่ดีกับลูกกับหลานกับคนที่เขารักนะครับ แต่เด็กๆก็จะรำคาญในคำเตือนเรา ข้อ เจ็ด นะครับ Don't waste your tears on people who don't appreciate you. Don't waste your tears on people who don't appreciate you. คืออย่าไปเสียน้ำตาให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรานะครับ หรือเห็นคุณค่าของคุณ Don't waste waste ก็คือเปล่าประโยชน์นะครับ ก็คืออย่าไปเสียน้ำตาอย่างแบบเปล่าประโยชน์นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเสียใจกับคนแบบนี้ Don't waste your tears. Tears ก็คือน้ำตานะครับ On people กับคน who don't appreciate you คือไม่เห็นคุณค่าของเรา ที่สำคัญคือเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะครับ แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่า อย่าไปเสียน้ำตาให้กับคนแบบนี้ ต่อมาครับ ข้อ แปด Don't worry about things that haven't happened yet. Don't worry about things that haven't happened yet. อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตือนใครก็ได้นะครับ หมายความว่าให้มีสติบางครั้งเราไปกังวลมากเกินไป เพราะฉะนั้น don't worry about things that haven't happened yet. Haven't happened yet ก็คือยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรากังวลมากเกินไปก็จะทำให้ หนึ่ง สุขภาพเสีย ก็คือนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับ แต่ถ้าเราไม่กังวลบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียดกับมัน อะไรทำนองนี้ คือพยายามปล่อยวางนั่นเองนะครับ ข้อ เก้า If a problem occurs, stay calm and think carefully. If a problem occurs, stay calm and think carefully. หากเกิดปัญหานะครับ ให้ตั้งสติค่อยๆคิด ถ้าเราเจอปัญหานะครับ หรือมีปัญหาเกิดขึ้นกับเรา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้บอกกับตัวเองว่าใจเย็นๆ ค่อยๆคิดนะครับ พอเราตั้งสติได้เราค่อยๆคิดเนี่ย มันก็จะเกิดปัญญาก็จะคิดได้ แต่ถ้าเราตกอกตกใจหรือไปตื่นเต้นกับปัญหานะครับ เราไม่มีสติขาดสติมันก็จะแก้ปัญหายาก If a problem occurs, stay calm and think carefully.
ข้อ สิบ นะครับ Problems are meant to be solved. Problems are meant to be solved. ปัญหามีไว้แก้ไขนะครับ อันนี้เราก็จะได้ยินบ่อยๆเนาะในภาษาไทย ในความหมายนี้ก็คือทุกปัญหานะครับ ย่อมมีทางแก้ไขนั่นเอง Problems มี s ก็คือปัญหาทุกปัญหานะครับ หลายๆปัญหา are meant นะก็สามารถที่จะถูกแก้ไขนะเราก็เอาปัญหานั้นมาขบคิด สมมุติว่าเราคิดคนเดียว หาทางออกไม่ได้เราก็ต้องหาเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือถ้าเป็นที่บ้านก็อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือใครก็ได้ที่เราไว้ใจมาช่วยกันขบคิด ในการที่จะแก้ปัญหาให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ Don't worry about the results if we don't take action yet. Don't worry about the results if we don't take action yet. อย่าเพิ่งกังวลกับผลลัพธ์หากเรายังไม่ลงมือนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ Don't worry ก็อย่ากังวลนะครับ about the results. The result ก็คือผลลัพธ์ If we don't take action yet คือถ้าเราไม่ลงมือลงมือทำนะครับ take action หมายความว่าถ้าเรายังไม่ลงมือทำก็อย่าไปกลัวว่ามันจะเกิดอย่างโน้นเกิดอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าเรากลัวแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทำก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ข้อ สิบสอง Do it first, fix it later. Do it first, fix it later. อันนี้ก็แปลว่าทำไปก่อนแก้ไขทีหลังนะครับ ต่อจากประโยคที่ สิบเอ็ด ก็คือ เราต้องลงมือทำก่อนครับทำไปแล้วเราเจอปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ค่อยๆคิด เราไม่ต้องไปกังวลมากเกินนะครับทำไปเลย แต่ก่อนจะทำเราก็ต้องคิดไว้ก่อนแล้วว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ ไม่ใช่กลัวเลยไม่ทำอย่างนี้ก็จบข่าว <laughs> อันนี้ก็เป็นประโยคภาษาอังกฤษนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดคำส่วนมากก็จะเป็นคำง่ายๆนะครับ แล้วก็มีคำอ่านให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดตามไปด้วยโดยฟังตัวอย่างจากเสียงที่ผมได้ออกไปนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจและกดติดตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของ Aroon C มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ